สามอย่าง 200 ถูก
ร้านบ้านๆ ครับ ลาบขมต้มแซ่บ บำรุงดีแท้ แทมแทมแทมสวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายนะครับ พามาทานอาหารอีสานนะครับ ลาบคุณตู้ เป็นร้านลับๆ นะครับ อยู่ในซอยศรีสุมังซอย 4 ศรีสุมังซอย 4 จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ด้านหลังวัดหลวงครับ ขี่เข้ามาเลย แล้วมาทางศรีสุมังซอย 4 นี่ก็อยู่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือครับ ลาบคุณตู้ อาหารตามสั่งก็มี มีผัดกะเพรา ผัดซีอิ๊ว ลาบหมู น้ำตกหมู ลาบเป็ด ต้มแซ่บ หมูเนื้อ ลาบต้มก้อย แกงอ่อม เนื้อแดดเดียว ร้านเล็กๆ ครับ ร้านลับ ศรีสุมังซอย 4 ร้านบ้านๆ ครับ กินอ่อม อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ มีซกเล็ก ก้อยขม ซกเล็ก ผัดกะเพราเนื้อ
พี่ก็ยังใส่เสื้อแขนยาวเลย แล้วทำไมไม่ถอด
บำรุงดีแท้ ห่วย เพิ่นอยากกินผักเม็กดีเว้ย ตั้งแต่ แซ่บ ของข้าวด้วย ลับคุณตู้ ร้านลับ นี่ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับ ทานหลายครั้งแล้วไม่ มันจะไปทานสักที ได้ยินนะ
ไปไปบอกยาย ไปดีบอกยาย บอกแม่เด็กทุกคนเลยเร็วๆ
อร่อย อร่อย ก้อยขมต้มแซ่บ
มันเก่งขึ้นอย่างนี้ เพิ่นว่าปีหน้าอยากสิไปอยู่ ปีใหม่
อืม
โอ้ย สองคนบอกทั้งหมด สวัสดีก่อนค่ะ เร็ว บอกตาบอกยาย สวัสดีค่ะ กลับแล้ว สวัสดีค่ะ ยายก็เร็ว เร็ว
เนาะ การันตีเลยก้อยครับ อร่อยมาก ร้านลับ
เอาจังซี่ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ นั่งคนใส่มายอม ไปมอเตอร์ไซค์ ไปแล้วคนใส่เลย
โอ้ย มันขึ้นรถก่อน เมื่อไหร่เขาปวด ขึ้นรถก่อนเขาเลย
เหมาะทานสองคนนะครับ สามอย่าง เมื่อกี้ใคร กิ่งบ่ กิ่งบ่โทรมา
แม่
หืม
แม่
อ้าว
ถามว่าอยู่รัตนาขายตำส้มบ่
อ๋อ เหลือแต่ไก่บ่ เดี๋ยวไปรัตนะก็มานะ เดี๋ยวไปฮอดไปสิเบิดพอดีอะ
ถ้าเบิดน่ะเหรอ
พวกไปนำบ่เนี่ย
ไป
ไปไหนแล้ว แล้วนอนจักคืนสรุป
สี่ สามคืน สามคืน
ออกมื้อใดนี่
สี่คืน สาม
ไปนอน
เมื่อวานก่อน
ไปวันเสาร์แม่นบ่
ไปวันอาทิตย์
ไปวันอาทิตย์เนาะ
ออกวันพฤหัส
คือนอนหลายมื้ออะ เขาจะเก็บเพิ่มบ่
บ่
ค่าห้องไหม แล้วตอนยายเหรียญทำไมจะเก็บเพิ่มอ่ะ
เรื่องของมันจะมีของเสียเงินครับ
เนาะ มันจะอยากเสียเงินเนาะ
มันเลยเสียเงินนะ แต่ว่าเอาได้อีหลีก็ต้องเสียเงิน เราผิดพลาด จ่ายห้องละ 250 จ่ายเพิ่ม
200
250
มาแล้วครับพี่
โอ้ แซ่บแฮงก้อยแล้ว
เอาไหม มันกำลังเหนียวติดมือ
ฮ้อนเลย อารมณ์ พริกก็เผ็ดคัก เริ่มกินเผ็ดบ่ค่อยได้เว้ย แต่อยากก็อยากกินนะ แซ่บๆ ก้อยเนี่ยอยากแฮง การันตี ก้อยขม อร่อยมาก ร้านลาบลุงตู้
ซอยศรีสมังสี่
ฮะ
ซอยศรีสมังสี่
ซอยศรีสมังสี่ บอกแล้ว
แซ่บ ผัดแล้วก็แซ่บเด้อ
ครับ กิน ขาแล้วก็เข้าออก เข้าออกเรื่อยๆ อยู่เด้อ
หากินไร
คำใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บแฮง ก้อยเนื้อ ก้อยขม เนื้อบ่เฮ็ด เนื้อบ่ขมแฮง กูบอกก็ขม
นี่แหละที่เขาไปเฮ็ดขม คนบ่กินขมกินได้พอดี
กำลังพอดีนะ อากาศก็ว่าเอาขมบ่ หามือ
เพิ่มขมอีกแน่เด้อ คนเคยมาประจำเนาะ
กลางๆ เลยอะ การันตีนะครับ ก้อยเนื้อ อร่อยมาก คนชอบขมก็ใส่ขม ปิด ลาบขมต้มแซ่บ บำรุงดีแท้
สามอย่าง 200 ถูก
ถ่ายสิ กับข้าวสามอย่าง มีข้าวเหนียวด้วย แล้วก็ข้าวสวยด้วย ถูกมาก FC ลองทายดูว่าเท่าไหร่นะครับ 200 บาทเท่านั้นเอง ถูกมาก ได้เยอะด้วย โอ้โห สุดยอดนะครับ 200 บาทเท่านั้นนะ ถูกมาก ถูกมาก มาร้านลับนะครับ ร้านลาบคุณตู้นะครับ ซอยศรีสุมัง 4 นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองนะฮะ สั่งสามอย่าง มีลาบต้ม ผัด <coughs> โอ้ ถูกเป็นถูกนะครับ กินได้สามสี่ท่านเลยนะครับเนี่ย เหลือเยอะเลย ครับ ก็วันนี้ครัวลุงต่ายเจ้านายกระต่ายพามาร้านลับร้านหนึ่งนะครับ ร้านลาบคุณตู้ ลุงตู้ แล้วแต่จะเรียกนะครับ อยู่ในซอยศรีสุมัง 4 นะครับ หลังวัดหลวงนะครับ ตรงเข้ามาเลยอยู่ซ้ายมือครับ อร่อยมาก การันตี คือเมนูเด็ดเลย ก้อยเนื้อนะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอเมืองนะครับ ครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าลุงต่ายจะพาไปกินไปเที่ยวครับ ไปดูชมร้านลับที่ไหนนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ให้กับการทำคลิปของครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย